เชลยรักมาเฟียร้าย ซีรีส์ร้อนรักมาเฟีย บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 ไม่อนุญาตให้ลอกเลียนแบบ ดัดแปลง แก้ไข คัดลอก สแกน บันทึก ไม่ว่าในรูปแบบใดๆก็ตาม โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้เขียน ตอนที่ 11 ภายในห้องขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็ก มีเพียง air condition ที่เปิดด้วยอุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศา ทำให้ร่างเล็กที่ถูกมัดกับเก้าอี้ไม้เก่าหนาวสะท้านไปทั้งร่าง ใบหน้าของหล่อนมีแต่ร่องรอยแห่งความป่าเถื่อนและโหดร้าย น้ำตาของหล่อนไหลออกมาเมื่อคนที่เปิดประตูคือเจ้าของชีวิตของหล่อน รอยยิ้มสวยเฉียบนั่นเปรียบดังดาบของเพชฌฆาต คุณดิ พินทานเรียกอดิสาทั้งน้ำตา พินผิดไปแล้ว อดิสากอดอกยืนมองอดีตมือขวาและคู่ขาที่แสนรู้ใจ อย่าฆ่าพินเลยนะคะ พินทานพยายามอ้อนวอน ฉันเลี้ยงหล่อนไม่ดีหรือไงนางงูเห่าถึงได้แหวงกัดฉันแบบนี้ อดิสาจิกผมจนพินทานแหงนหน้าขึ้น โอ๊ยคุณดิ พินเจ็บ อดิสาแสยะยิ้ม แล้วฉันล่ะ ไม่เจ็บหรือไง หล่อนฆ่าฉันให้ตายทั้งเป็น พินผิดไปแล้ว พินทานกลับมาพูดคำเดิม ทั้งยักยอกและจ้างมือปืนกระจอกมาฆ่าฉัน ดูเหมือนหล่อนจะสำนึกผิดมากเลยนะ เพราะหล่อนทำถึง2 ครั้ง2 ครา อดิสาระเบิดอารมณ์ออกมา ใจเธอเจ็บร้าวไปหมด ลูกน้องคนสนิทที่คิดว่าเชื่อใจได้ที่สุด กลับหักหลังและพร้อมจะฆ่าตนเองได้ทุกเมื่อ เพราะมันใช่ไหม มันที่อดิสาพูดถึงคือผู้ชายคนหนึ่งที่พินทานมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมาได้เกือบ3 ปี พินไม่มีใคร เลิกโกหกฉันสักที อดิสากำมือแน่นหันหลังหนี กลั้นน้ำตาไม่ให้ไหล พินไม่ได้โกหก ที่คุณดิยังมีนางระมนได้เลย อดิสาถึงกับเดือด คุณดิรักมัน นางระมนมันแย่งทุกอย่างไปจากพิน พินทาน อดิสาตวาดเรียกสติ ไม่มีใครแย่งฉันจากหล่อน ที่หล่อนทำไปทุกอย่างก็เพื่อตัวหล่อนเอง หล่อนมันร่านเอง พินทานอยู่กับอดิสามาตั้งแต่แตกเนื้อสาว อดิสาทั้งรักและทนุถนอม เรื่องของผู้ชายคนนั้น เธอพยายามเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เพราะคิดอยู่เสมอว่าสักวันพินทานต้องมีครอบครัวและชีวิตที่ดี คุณดิขา หยุดตอแหลได้แล้วพินทาน ไอ้นั่นมันทั้งขี้ยา ติดการพนัน หล่อนรักมันไปได้ยังไง ฉันพยายามไม่ยุ่งเรื่องของหล่อน ฉันอยากให้หล่อนตัดสินใจเอง แล้วดูที่หล่อนตัดสินใจและตอบแทนฉันสิ อดิสาหัวเราะเยาะตนเอง หล่อนยักยอกเงินที่คาสิโนไปร่วม10 ล้าน โดยที่ฉันทำเป็นคนโง่ไม่รู้ไม่ชี้ หล่อนเอาเงินไปปรนเปรอมัน พูดมาถึงตรงนี้ หัวใจของอดิสาก็เจ็บจี๊ดไปหมด ยังไม่พอ หล่อนยังยักยอกเงินจากโรงแรมไปอีก มันคือโรงแรมที่ฉันตั้งใจจะให้หล่อนแท้ๆ แล้วดูหล่อนทำนางอสรพิษ อดิสาทนไม่ไหว จนต้องตบหน้าพินทาน คุณดิ พินขอโทษ พินทานร่ำไห้สะอึกสะอื้น หล่อนทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงพินทาน หล่อนเอามีดมากรีดหัวใจฉันซะยังจะดีกว่า แล้วจากนี้ฉันจะไว้ใจใครได้ อดิสาน้ำตาไหล มองดูคนที่ตนเองทั้งรักและเกลียดในเวลาเดียวกัน แผลบนใบหน้าของพินทานไม่ใช่เธอไม่รู้สึก อดิสาเองก็เจ็บไม่ต่างจากพินทาน หัวใจบีบเค้นจนยากจะหายใจ พินขอโทษ พินทานพูดได้แค่นั้น พินขอโทษจริงๆค่ะคุณดิ อดิสาสูดหายใจ รัชชูเดินเข้ามาในห้องพอดี จัดการซะ รัชชู ครับ อดิสาหันหลังให้พินทาน คุณดิ ไม่นะคะ อย่าทำกับพินเลย พินขอโทษ พินผิดไปแล้ว อดิสายืนสงบฟังเสียงพินทานกรีดร้องโหยหวน ร้องเรียกชื่อเธอไม่ขาดปาก เสียงพินทานค่อยๆเงียบลง พร้อมกับลมหายใจที่หมดลงในที่สุด อดิสาหันกลับมามองพินทานเป็นครั้งสุดท้าย หล่อนยังลืมตาอยู่ จากนี้เราไม่มีอะไรติดค้างกันอีก พินทาน อดิสาลูบหน้าพินทาน หล่อนหลับตา ทำเหมือนว่าพินทานหายไปเฉยๆ อย่าให้มีร่องรอยอะไร ครับ นับว่าอดิสายังปราณีพินทานอยู่มาก มิเช่นนั้นเธอคงลงมือเอง และพินทานอาจไม่สิ้นลมหายใจในสภาพที่สวยอย่างเคยแบบนี้แน่ เนื้อร้ายได้ถูกตัดออกไปจากชีวิตแล้ว อดิสาสูดหายใจ รับชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องอยู่ด้วยความระแวงว่าใครจะแทงข้างหลัง เค้กส้มและคุกกี้แครอทฝีมือระมนถูกเสิร์ฟในวันหนึ่งที่อดิสาพักผ่อนอยู่ที่บ้าน หล่อนไม่อยากเปิดร้านจริงๆหรอ ระมนส่ายหน้า ทำไมล่ะ กลัวรับผิดชอบไม่ไหวค่ะ ร้านแบบนี้จุกจิก อีกอย่างฝีมือของหนูก็ไม่ได้เข้าขั้นอร่อยจนคนติดใจ ติดสิ ฉันไง คุณดิคนเดียวนะสิคะ ระมนเห็นอดิสากำลังมองหาบางอย่าง นี่ค่ะ หล่อนยื่นหนังสือแปลเกี่ยวกับฆาตกรรมให้อดิสา คุณดิน่ะ ชอบเอาไปอ่านที่ศาลาในสวนแล้วลืมไว้ แล้วหล่อนก็ต้องเป็นคนเก็บคืนฉันตลอดสินะ ระมนยิ้มแฉ่ง ไปหาพ่อแม่เป็นยังไงบ้าง ทุกเสาร์อาทิตย์ ระมนได้รับอนุญาตให้กลับไปนอนค้างที่บ้านได้ คุณแม่ท่านนอนกอดหนูทั้งสองคืนเลยค่ะ แต่คุณพ่อ ระมนหน้าสลด ยังไม่ยอมคุยกับหนูเลย ฉันขอโทษ อดิสาเอ่ยปากบ้าง เพราะต้นตอทุกอย่างก็มาจากเธอทั้งหมด คุณดิไม่ผิดหรอกค่ะ ถ้าจะผิดก็ผิดที่หัวใจหนูที่รักคุณดิอย่างถอนตัวไม่ขึ้น อดิสายิ้มกับคำพูดหวานๆ หล่อนนี่ทำฉันคลั่งได้ทุกเมื่อเลยให้ตายสิ เมื่อคืนยังโดนไม่พอใช่ไหม คืนนี้ไม่ต้องนอนอีกคืนเป็นไร ระมนเขิน ฉันเคยบอกหล่อนหรือยังว่าฉันรักหล่อน ระมนแหงนหน้าขึ้นสบตาอดิสา เคยแล้วค่ะ แต่ฉันอยากบอกอีก ฉันรักหล่อนนะ ขอโทษที่การเจอกันครั้งแรกของเรา มันไม่น่าจดจำซะเลย ไม่เป็นไรค่ะ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี หน้าระมนเศร้าอีก ฉันรู้ว่าเรื่องอดิภาหล่อนคงลืมไม่ได้ ฉันเองก็เหมือนกัน มันติดค้างคาอยู่ในใจของเราทั้งสองคน แต่อดิภาคงดีใจที่วันนี้ ฉันได้สลายเพลิงแค้น และเชลยสาวคนสวยคือคนที่ได้หัวใจฉันไป อดิสาเชยปลายคางขึ้น มอบจุ่มพิษหวานๆให้ระมน ตัวหล่อนนี่หวานยิ่งกว่าเค้กหรือคุกกี้ที่หล่อนทำให้ฉันอีกนะ ระมนยิ้มเขิน เอนกายพิงไหล่อดิสา แต่เหมือนคิดอะไรบางอย่างได้ คุณดิคะ หืมว่าไง หมู่นี้หนูไม่เห็นคุณพินทานเลยค่ะ สีหน้าและแววตาอดิสาเปลี่ยนไป เธอไปไหนหรอคะ ไปในที่ที่ไกลมากๆ หล่อนกับฉันไม่มีทางไปถึง ระมนขมวดคิ้ว ต่างประเทศหรอคะ จะเปรียบอย่างนั้นก็ได้ ฉันว่าเราขึ้นไปบนห้องดีกว่า ฉันอยากทำอะไรหล่อนมากกว่ากินขนมแล้วล่ะ อดิสาทำเปลี่ยนเรื่อง และจูงมือระมนไปยังชั้นบน ระมนเองก็คล้ายคนถูกมนต์สะกด หล่อนเดินตามอดิสาต้อยๆ ลืมเรื่องที่คาใจไปเสียสนิท ตรงนั้นมีแม่ครัวหัวป่ากำลังตั้งอกตั้งใจทำอาหารมื้อค่ำอยู่ อดิสาค่อยๆย่องเข้าไป ป้านางหันมาพอดี เธอจูบปาก ป้านางยิ้มแล้วปลีกตัวออกมา อดิสาค่อยๆคืบหา โอบกอดจากด้านหลัง ระมนอุทานทัพพีร่วง แต่อดิสาคว้าไว้ทัน คุณดิ วันนี้ทำอะไรให้ฉันกิน อดิสาหอมแก้มนิ่ม เมื่อวันก่อนเห็นคุณดิบ่นอยากกินต้มข่าไก่ ป้านางสอนไม่รู้จะเป็นยังไง ให้นางสอนหรือว่าให้นางทำ ระมนหน้ามุย สอนค่ะ นี่ฝีมือหนู ฉันกินแล้วไม่วิ่งเข้าห้องน้ำนะ โธ่คุณดิ ฉันล้อเล่น หิวแล้ว เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วค่ะ มียำไข่ต้มกับน้ำพริกปลาทูด้วยนะคะ หล่อนทำ ค่ะ เดี๋ยวนี้ทำอะไรเก่งขึ้นเยอะ มีครูดีนี่คะ ระมนไพล่ไปถึงป้านาง อดิสายิ้ม และมีผัวดีด้วย พร้อมกับหมุนร่างเล็กให้เข้าหา กดจูบลงยังปากสีกุหลาบ ระมนขัดขืนเล็กน้อย แต่สักพักก็จำยอม อะ รัชชูกระชับปืนมองกระจกหลัง รถยนต์กลางเก่ากลางใหม่คันนั้นขับตามเขามาตั้งแต่เช้าสัญชาตญาณมือปืนบอกให้รู้ถึงภัยร้ายรัชชูเร่งความเร็วรถแต่รถคันนั้นก็ตามล่าเขาไม่ลดละถนนโล่งปลอดคนเสียงปืนดังขึ้นติดกัน3 นัดกระจกมองข้างรัชชูแตกทั้งซ้ายขวารัชชูยิงโต้กลับไปมั่วๆเพราะมองไม่เห็น ถูกยิงมาอีกนัดรถรัชชูส่ายไปมายางถูกยิงและรัชชูไม่สามารถขับรถต่อไปได้รถทำท่าจะพลิกคว่ำแต่รัชชูก็ยังประคับประคองรถไปจนถึงปากทางเขาคว้าปืนและกระเป๋าที่มีเอกสารสำคัญอยู่ ตามล่ามันให้เจอจับเป็นไม่ได้ก็จับตายเลย เสียงสั่งการของใครสักคนดังไปทั่วป่ารัชชูไม่ใช่คนรักตัวกลัวตายแต่ยามนี้ในตัวเขามีเอกสารสำคัญและเงื่อนงำบางอย่างที่ต้องการการคลี่คลาย ฉะนั้นรัชชูจึงเลือกที่จะไม่เผชิญหน้าถึงแม้รู้ว่าฝีมือของพวกนั้นแค่ชั้นปลายแถวก็ตามแต่คะเนจากกำลังและพลังแล้วรัชชูอาจเพลี่ยงพล้ำได้ เจอมันไหมไม่เจอเลยพี่ พวกมันวนเวียนอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ที่รัชชูซ่อนตัวอยู่ หายไปไหนวะไวจริงๆพวกมึงไปตรงโน้นสิ ครับ ถ้าเจอมันก็ฆ่าได้เลยนายสั่งให้ฆ่ามันลูกเดียวรัชชูขมวดคิ้วกระชับกระเป๋าแน่นเสียงของพวกมันหายจากบริเวณที่รัชชูซ่อนตัวอยู่เขาจึงออกจากที่กบดานรัชชูวิ่งกลับไปที่รถแต่กลับถูกพวกมันขวางไว้เสียก่อน คิดว่าจะรอดหรือมึง รัชชูไม่พูดเขายิงใส่หนึ่งในนั้นแล้วออกตัววิ่งแต่ก็ถูกจับได้เพราะคนมีเยอะกว่ารัชชูสู้เขาทั้งเตะและต่อยพวกมันไม่มีใครสามารถล้มรัชชูได้แต่หนึ่งเดียวยายจะสู้กับฝูงหมาได้ รัชชูล้มลงเขาถูกยิงที่ท้องเลือดทะลักออกมาไม่หยุด เฮ้อกูคิดว่าจะแน่ ปืนสีดำมันวาวถูกจ่อที่ศีรษะรัชชูหอบหายใจระรวยริน บอกลาโลกได้เลย รัชชูหลับตากระตุกยิ้ม นกแตกรังออกจากป่าพร้อมกับวิญญาณของคนคนหนึ่งที่หลุดลอยไป อดิสาโทรหารัชชูแต่เขาไม่รับสายเธอเลยสักครั้งหญิงสาวคิดว่าเขาคงต้องการเวลาส่วนตัวเพราะปกติรัชชูเองก็ติดต่อยากอยู่แล้วอดิสาจึงไม่ได้สนใจมาก คุณดิคะ แม่ครัวหัวป่ามาโน่นแล้วพร้อมกับของหวาน วันนี้ทำอะไรล่ะ บัวลอยน้ำขิงค่ะป้านางสอนเมื่อวานวันนี้เลยลองทำดูช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวกินซะหน่อยนะคะจะได้ชื่นใจ อดิสามองบัวลอยน้ำขิงที่เปี่ยมไปด้วยรักระมนเอาใจเก่งช่างเจรจาและออดอ้อนอีกทั้งยังทำตัวให้มีประโยชน์เสียจนอดิสาหลงหัวปักหัวปั๊ม อดิสาเคยอู้ไม่ไปทำงานเพราะต้องการนอนกอดระมนบนเตียงเฉยๆก็หลายเที่ยว อร่อยไหมคะ อร่อย ระมนยิ้มกับคำตอบแต่ก็ต้องหน้าแดงในวินาทีต่อมา แต่อร่อยสู้หล่อนไม่ได้หรอกหล่อนนะทั้งหวานทั้งหอมไปทั้งร่างจนแทบคลั่งยามหล่อนครางอยู่ใต้อก ระมนเขินจนตัวแดงอดิสาหัวเราะเกี่ยวหล่อนมาเกยบนตัก เป็นเมียฉันมาแรมปียังจะเขินอะไรอีก ก็คุณดิชอบพูดให้หนูเขินโถก็จริงไหมล่ะหล่อนนะมันอาหารรสเลิศ คุณดิถ้ายังไม่หยุดหนูจะขึ้นบนห้องแล้วนะ อดิสาตาโตเข้าใจความหมายของประโยคนี้ผิด โอ้นี่หล่อนก็อยากจะกินฉันเหมือนกันเหรอตายแล้วเมื่อคืนคงไม่อิ่ม คุณดี ระมนทำดุอดิสาหัวเราะฟัดหอมจนผมเผ้าระมนฟูฟ่อง วันนี้หล่อนกลับไปนอนที่บ้านไหม กลับค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง ระมนมีสีหน้าลำบากใจ อยากได้ลูกสาวเขาก็ต้องหมั่นทำความดีซะหน่อยไม่ใช่ให้เจ้าปองไปส่งท่าเดียวใครเขาจะยกลูกสาวให้ไม่มีความจริงใจสักนิด เราไม่กลัวคุณพ่อหรือคะ ถ้าฉันจะโดนนายพลพิสุทธิ์ยิงตายก็ยอม อดิสาทำปากหวานแต่ระมนรู้ว่าอดิสาไม่กลัวบิดาของตนแม้แต่น้อยที่ไม่ไปส่งหล่อนก็เพราะไม่อยากปะทะกับบิดาเสียมากกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปเตรียมบัวลอยน้ำขิงก่อนนะคะ นายพลพิสุทธิ์มองอดิสาอย่างขุ่นเคืองและยิ่งไม่พอใจนักที่เห็นระมนเกาะแข้งพันขาทำออดอ้อนอดิสาในสวนกว่าระมนจะหลุดจากอดิสาได้ก็เล่นเอาหล่อนเหนื่อยทั้งอ้อนทั้งขออดิสาก็ไม่ยอมปล่อยตัวหล่อน มิหนำซ้ำยังแสดงฉากเลิฟซีนเย้ยพ่อตาอีกด้วย รักกันไปได้ยังไงผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยมันมีความสุขหรือไง ระมนทำหน้าปั้นยากคุณคะ มารดาระมนปราม วันนี้ลูกทำบัวลอยน้ำขิงมานะคะเดี๋ยวฉันจะจัดใส่ถ้วยให้นะคะ มารดาระมนพยายามเปลี่ยนเรื่อง แต่สิ่งหนึ่งที่นายพลพิสุทธิ์ประสบเองก็คือระมนเปลี่ยนไปดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนจากที่เคยเที่ยวเล่นแต่งตัวเปรี้ยวๆไปวันๆก็กลายเป็นคนพูดจาหวานหูและแต่งตัวเหมาะสมกับวัยซึ่งข้อนี้นับว่าดีที่สุดจากที่ระมนต้องไปอยู่กับอดิสา คุณพ่อคะ คล้อยหลังมารดาที่ตรงเข้าไปห้องครัวระมนก็ขยับไปนั่งลงข้างบิดา นายพลพิสุทธิ์ทำเพียงชำเลือง ระมนรักคุณดิ
เฮ้อ
ไม่รื่นหูสักนิดที่ได้ยินประโยคนั้น
รักกันไปได้ยังไง
คุณดิให้ความสุขหนูได้คุณดิทำให้หนูดูมีค่ามากขึ้น ระมนสูดลมหายใจ หนูทำเลวขนาดนั้นคุณดิยังให้อภัยและรักหนูได้เลยทำไมคุณพ่อไม่เปิดใจรับเราสองคนล่ะคะ
จะให้พ่อยอมรับพวกผิดเพศผิดมนุษย์มนานะเหรอ
ระมนเจ็บปวดกับคำพูดของบิดาแต่หล่อนเองก็เข้าใจ
พ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนถ้ามีคนรู้ว่าลูกสาวคนเดียวของตัวเองอยู่กินกับผู้หญิงฉันผัวเมียคนจะมองยังไง
ช่างเขาสิคะ
ช่างไม่ได้พ่อมีหน้ามีตาที่ต้องรักษา
สีหน้าของระมนไม่ดีเลย คุณพ่อรักหน้าตาตัวเองมากกว่าลูกสาวเหรอคะ ระมนก้มหน้าพยายามกลั้นน้ำตา ระมนหวังว่าสักวันคุณพ่อจะเข้าใจ หล่อนลุกขึ้นแล้วเดินออกจากบ้านนายพลพิสุทธิ์ไม่ได้ตามเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและลูกสาวของเขาต้องใช้เวลาคิดและตัดสินใจแต่นายพลพิสุทธิ์เชื่อว่าลูกสาวเขาเพียงแค่หลงไหลกับอดิสาชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น คุณคะลูกล่ะคะ นายพลพิสุทธิ์ละจากหน้าจอทีวี
ไม่ได้อยู่กับคุณในห้องหรอกเหรอ
เปล่าค่ะฉันคิดว่าอยู่กับคุณ นายพลพิสุทธิ์ตามหาระมนทั่วบ้านแต่ก็ไม่พบ
หรือจะออกไปซื้อของ
คุณทะเลาะอะไรกับลูกอีกหรือเปล่าคะ ภรรยาตั้งข้อสังเกต
นิดหน่อย
ลูกงอนแล้วกลับไปบ้านอดิสาหรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะลองโทรดูแต่คุณลองหาแถวๆบ้านเราก่อนลูกอาจเดินเล่นก็ได้
ค่ะ เกือบ2 ทุ่มแล้วระมนยังไม่กลับบ้านอดิสารุดมาที่บ้านนายพลพิสุทธิ์ ระมนหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ อดิสาร้อนใจกลัวเหตุร้ายจะเกิดขึ้นกับระมน
ผมไม่รู้
อะไรนะไม่รู้เป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ย
คุณอดิสา
นายพลพิสุทธิ์ชี้หน้าอย่าเพิ่งทะเลาะกันตอนนี้ได้ไหมคะระมนหายไปทั้งคน ภรรยาของนายพลพิสุทธิ์เริ่มหัวเสียความเป็นห่วงบุตรสาวมีมากกว่าสิ่งอื่น พวกคุณหารอบหมู่บ้านแล้วใช่ไหม หาแล้วค่ะแต่ไม่เจอ งั้นเดี๋ยวฉันจะให้คนของฉันหาแถวๆนี้ในระยะทาง10 กิโลเมตรและห้างใกล้ๆค่ะ อดิสาไม่อยากยืนประจันหน้ากับนายพลพิสุทธิ์นานเธอเดินออกมาข้างนอกเสียงโทรศัพท์ดังอดิสาคลี่ยิ้ม ว่าไงยายตัวแสบอยู่ที่ไหนคนเขาตามหาให้วุ่น อดิสายิ้มแต่ฉับพลันสีหน้าก็เปลี่ยน
สบายดี
เสียงที่ลอดผ่านสายไม่ใช่ระมนแต่เป็นเสียงผู้ชายแกเป็นใคร ฮึ มันหัวเราะแค่นั้นฉันถามว่าแกเป็นใคร อดิสาตะคอกเสียงดัง
คนที่จะส่งนางเด็กนี่กลับบ้านเก่านะสิ
อดิสาหายใจไม่ทั่วท้องกำมือถือแน่น
แกต้องการอะไร
เธอตั้งสติเจรจากับคนปลายสาย
แค่อยากให้หล่อนวอดวาย
แกเป็นพวกไหนบอกมาอยากได้อะไร
ถ้าขอเราจะให้ฉันเหรอ
วินาทีนี้อดิสารู้เลยว่าต่อให้คนปลายสายเอาชีวิตเธอไปเธอก็ยอม
บอกฉันมาสิคาสิโนโรงแรมและทุกอย่างในเครือโคเจอร์ ได้
อดิสาไม่ลังเลเลยแม้แต่วินาทีเดียวแต่ดูเหมือนปลายสายจะไม่พอใจ
จะไม่คิดหน่อยเหรอ
ไม่อยากได้อะไรก็เอาไปขอแค่ระมนไม่เป็นไรก็พอ
เฮ้อรักมันมากขนาดนี้เลยเหรออดิสา
เสียงแหบที่ลอดผ่านสายโทรศัพท์ดูเจ็บปวดยากเกินอดิสาจะเข้าใจ สายตัดไปแล้วอดิสาพยายามโทรกลับแต่ไม่มีการตอบรับ มีอะไรหรือเปล่า มารดาของระมนถามอดิสาหันไปยิ้ม ไม่มีค่ะแต่ฉันจะกลับแล้วเผื่อระมนงอนพ่อของเขาจึงกลับไปที่บ้านของฉัน ค่ะถ้ายายระมนกลับไปที่นั่นก็ดีค่ะถ้ายังไงส่งข่าวด้วยนะคะ ค่ะ อดิสายิ้มกระพุ่มมือลามารดาระมนเข้ามาในรถได้อดิสาก็เพียรพยายามโทรหารัชชุแต่ไม่ติด ปะโถยหายหัวไปไหนวะ ใจที่ร้อนดั่งลาวาจากภูเขาไฟแทบทำให้อดิสาคลั่งหญิงสาวแจ้งบิดาและมารดาของระมนว่าเจอตัวหล่อนที่บ้านและหลับอยู่อดิสาจำต้องโป้ปดเพื่อความสบายใจของพวกเขาและเธอจะทำงานได้ง่ายขึ้น แกะรอยว่ามันคือใคร ลูกน้องของรัชชุคือที่พึ่งสุดท้าย
ครับ
นายพวกแกไปไหน
ผมก็ไม่รู้ครับผมพยายามตามหาเหมือนกัน
อดิสาขมวดคิ้ว โดนตามเก็บหรือเปล่า คนของรัชชูทำหน้าไม่เชื่อ นักปราชญ์ยังรู้พลาดสี่ตีนยังรู้พลั้งขาดการติดต่อไปแบบนี้ฉันเองก็กระวนกระวายใจเหมือนกันแล้วยิ่งเกิดเรื่อง พวกของนายมีกี่คนพยายามสืบทั้งเรื่องไอ้คนที่จับตัวระมนไปและเรื่องรัชชุฉันต้องการด่วนที่สุด
ครับ
เช้ามืดของอีกวันอดิสาเดินออกมาจากหลังบ้านเธอสวมเสื้อเชิ้ตกับกางเกงยีนหมวกแก๊ปอำพรางใบหน้าพร้อมกระเป๋าสัมภาระอีกใบมีรถคันสีดำรอรับอยู่ ฉันนึกว่าเธอจะตายไปแล้ว คนขับกระตุกยิ้มเธอหายไปไหน
ผมถูกสั่งเก็บ
อดิสาขมวดคิ้วหันมองรัชชูทันที
ใคร ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดผมกำลังให้คนของผมที่ไว้ใจได้ตามสืบอยู่
แล้วคนที่ฉันวานไปตามสืบเรื่องระมนล่ะไว้ใจได้ไหม
ผมไม่แน่ใจตอนนี้ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นผมเกือบตายดีที่ได้ลูกน้องช่วยไว้ได้ทัน
ใครกันที่มันอยากฆ่าฉันฆ่าระมนอยากรู้จริงๆ จริงๆรัชชูมีคำตอบสำหรับคำถามนี้ให้อดิสาแล้วแต่เขาต้องรอเวลาที่เอกสารทุกอย่างมาถึงมือเมื่อนั้นก็พร้อมเปิดโปงคนชั่วให้อดิสาได้รู้ว่าใครกันคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด
ตอนนี้คุณดิต้องไปอยู่กับผมก่อนเพื่อความปลอดภัย
ได้
แต่อาจจะลำบากเรื่องห้องหับนิดหน่อย
ไม่เป็นไรฉันไม่ใช่คนมีพิธีรีตองอะไร ฉันแค่อยากให้เรื่องทุกอย่างจบลงโดยเร็วเท่านั้น
ครับ